คำถาม น้องชายของลูกเป็นคนที่มีความเสียสละปรนนิบัติแม่เป็นอย่างดี ส่วนน้องสาวของลูกทำงานหาเงินเป็นหลัก และส่งเงินมาให้แม่เป็นค่ารักษาค่าใช้จ่ายและทำบุญ ไม่มีเวลามาดูแลแม่ใกล้ชิดมากนัก น้องสาวและน้องชายจะได้รับอานิสงส์แตกต่างกันอย่างไรคะ และได้รับอานิสงส์อื่นๆอย่างไรบ้างคะ มาฟังกันเลย น้องชายดูแลแม่เป็นอย่างดีในยามที่ท่านเจ็บป่วย ส่วนน้องสาวทำงานหาเงินเป็นหลัก ส่งมาดูแลแม่ อานิสงส์นั้นก็จะได้ไม่แตกต่างกัน คือ เกิดไปในภพชาติต่อไปก็จะมีคนช่วยเหลืออนุเคราะห์ในยามตกทุกข์ได้ยาก และจะได้ไปอยู่ในครอบครัวที่มีบริวารและลูกหลานอยู่ในโอวาท อีกทั้งจะดูแลตนเป็นอย่างดี เมื่อตายแล้วก็จะไปสู่เทวโลก ในชาติปัจจุบันก็จะมีชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะ